สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์โต้งพาธรรมะสัญจรกับท่านผู้ชมทางบ้านกับรายการธรรมะสัญจรกับอาจารย์โต้งพาท่านผู้ชมมาร่วมสร้างพระหลังจากไปร่วมถวายทองคำ30 กิโลณวัดบึงรัตติวันเลยนะครับเราพาธรรมะสัญจรกับญาติธรรม มาร่วมโมทนาบุญต่อด้วยการสร้างสมเด็จองค์ปฐมอีก7 องค์นะครับณ สำนักศูนย์ปฏิบัติธรรมไตรรัตนสิทธิพระราชพรหมยาหรือพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนะครับอานิสงส์วันนี้สร้างด้วยเนื้อ ปูนจะได้อานิสงส์ถึงองค์ละ14 กับถ้าเป็นทองเหลืองได้17 กับตามที่ได้ตัดไว้นะครับในพระไตรปิฎก ด้วยอานิสงส์ผลบุญในวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่รับชม รายการธรรมะสัญจรกับอาจารย์โต้งนะครับ
มี
ได้โมทนาสาธุการบุญกุศลในครั้งนี้บุญอันใดที่บังเกิดในวันนี้ทุกๆบุญ
เป็นไทย ทานข้าวทานปลาเสร็จเรียบร้อย
ทุกๆอย่าง กับญาติธรรมและรวมที่ปัจจัยที่ถือในมือนี้
ที่มณฑลพิธี
ถวายเพื่อซื้อร่วมถวายก้อนทองเหลืองในการสร้างองค์พระองค์สมเด็จพระปฐมอีก7 องค์ในวันนี้นะครับ
สร้างพระ
ขอท่านผู้ชมได้อานิสงส์องค์ละ 17 กับ
ด้วยกัน
บุญใดที่ท่านผู้ชมได้รับ
แล้วก็
ชมธรรมะสัญจรกับอาจารย์โต้งได้โปรด
ที่เจ้าคุณประหลัดท่านอยู่ข้างบน
โมทนาสาธุการเพื่อเป็นปัตตานุโมทนามัยบุญในครั้งนี้นะครับ
พี่น้องท่านใด คณะใดต้องการ
ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมรายการธรรมะสัญจรกับอาจารย์โต้งได้โมทนาบุญกุศลในครั้งนี้เพื่อเป็น
ได้นะครับ ท่านอยู่ใน
ปัตตานุโมทนาใหม่นะครับ
ห้องกระจก
อานิสงส์บุญใดที่บังเกิดในวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้โมทนาอีกครั้งหนึ่ง
กาแฟก็ทางนี้เลยครับ
โมทนา
กราบเรียนเชิญครับ
บุญกุศล ให้เป็นไปเพื่อพระนิพพานในชาติปัจจุบัน
ทองก้อนใหญ่
อย่างเดียวเท่านั้นนะครับสาธุสาธุด้วยกันนะครับสาธุ
นะครับบูชา
เดี๋ยวใส่กันเลย
2,999 บาท
ช่วยกันใส่ช่วยหน่อยนะครับ
ท่านจะได้รับ พระยืน
สาธุครับ โมทนาพร้อมๆกันนะครับเงินใส่ตู้แล้ว
ไหลมาเทมา องค์
เอาช่วยเอาเงินยัดตู้หน่อยเลยพวกเรา
ทองก้อนกลาง
เอาเงินเดี๋ยวเอาใส่ตู้เข้าไป
มูลค่า999 บาท ท่านจะรับพระกริ่งธรณี30 พัดหนึ่งองค์ ใกล้หมดแล้วนะครับ และ สม
สั่งพระชำระหนี้สงฆ์อาไป
ว่า ก้อนทองก้อนเล็ก
ที่ดินด้วยหยอด
สาธุ
น้ำหนักประมาณ1
ซื้อที่ดินไป
หย่อนทุกอย่างแล้ว
กิโล
สาธุสาธุ
บูชา
บุญ หล่อพระขอโมทนาทุกบุญที่บังเกิดในวันนี้
99 บาท ประเด็นทาง
บุญชำระหนี้สงฆ์ขอโมทนาทุกท่านที่ร่วมทำบุญในตู้ใบนี้บุญซื้อที่ดินขอโมทนาทุกท่านที่ซื้อร่วมซื้อที่ดินในวันนี้
ในการสร้างพระหล่อพระและ
บุญที่สร้างวิหารทานขอโมทนาทุกบุญที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญในตู้ใบนี้ขอโมทนากับท่านผู้ชมทางบ้านที่รับชมนะครับ
ทำบุญวิหารธรรม
ขอให้ได้อานิสงส์เท่าๆกัน
ทำบุญ
บุญใดที่มันเกิดขอให้กลับคืนไปสู่ท่านร้อยเท่าพันทวีนะครับสาธุ
น้อง ร่วมกุศลได้นะครับ
ไปเขียน
นะครับ
หน้าตัก 4 ศอก
หม่อมช้างชื่ออะไรคะ
หม่อมช้างท่านชื่อหม่อมหลวงกาญจนพงศ์วรวุฒิท่านเป็นเหลนรัชกาลที่
นะครับ
5ปู่ท่านก็คือวังหน้ากรมพระราชวังบวรนะครับ โมทนากับท่านทุกคนสาธุ
เดี๋ยวเราคงได้สัมภาษณ์
ครับ
ยังไม่ได้คูปอง
วิดีโอ กินแล้ว อ๋อที่กฐินล่าสุดใช่ไหม
สองแท่งสองแท่งเขียนด้วยกัน ที่ได้เข้าองค์หนึ่งแล้วเขาเอากลับบ้านองค์หนึ่ง บ้านเขา
โอเค เอาแผ่นไปเขียนกันเลยค่ะ ได้สองแท่งนะคะ 6,000 กว่าบาทนะคะ สาธุค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับพระพุทธรูปนะคะ 2 องค์
ที่เราจะทำการหล่อพระ สมเด็จองค์ปฐมชำระหนี้สงฆ์ หน้าตัก4 ศอก จำนวน3 องค์ องค์ที่38 39 40นะครับ องค์ที่38เจ้าภาพจองไว้นาน อยู่ต่างประเทศ เนื่องจาก ติดโควิดมาไม่ได้ ท่านก็เลย ยกเลิก
เขียนด้านนู้นนะคะ
อ๋อโอเค
ค่ะเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยว
แล้วนี้แต่ที่ไหนฮะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวก็รวมกัน
ข้างบนเต็มเรียบร้อยแล้วใครถูกรูปหล่ออยู่ที่บันไดเสร็จแล้วส่งมาเลยส่งมาเลยครับส่งมาเลย
ทิวัฒโน เอวังทวังวิชโย โห หิชยาสุชยมัง
คะเล
อา ราชิตปัลลังเก สีเสปะทะวิโป คะเล อภิเส
แถวมาทางนี้หน่อย มาโยมมาทางนี้ก่อนเลย มาแถวเข้าไป ชยันโต โพธิยา สักยา นันทิวะ ตโน เอ วัง วิชโย โห หิ ยา สุสยมะ คะเล อัปปะ ลังเต สีเส ปะ
ตัง สุมังคลังสุปา ตังสุ ขิตังสุขโนสุมุโห โต จะสุยิ ทังพระมจา ริสุปทา กินังกายกรรมัง วาจากรรมังปะทา กินังปะทา กินังมโน กัมมังปณิทิเต ปะทา กินา ปะทา กินานิกา ทวานลพันตเท ปะทากิเน
อาจารย์ฟ้าผ่าตายไม่ใช่ไปสัญญาอะไรขอให้ฟ้าผ่าตายเหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
พระผ่าตายคือ ถ้ามองในโลกปัจจุบันถ้ามองในแง่ทางโลกคือ ธรรมชาติลงโทษถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าแง่ของธรรมะฟ้าผ่าตายนี่คือ เอาสัตว์เหล่านั้นต้มทั้งเป็น
อืมค่ะต้มน้ำ
เอาสัตว์เหล่านั้นต้มทั้งเป็นหรือเผาย่างทั้งเป็น
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์แล้วพวกปฏิญาณตนพวกดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาแล้วผิดคำพัฒยาแล้วต้องตายด้วยความดัน เขาไม่กลัวเขาคิดว่ามันจะโดน
คือคุณหมอต้องเข้าใจว่าในน้ำพิพัฒน์สัตยานหนึ่งกรีดเลือดลงไป
อ่า หนึ่ง
พริกเกลือ
สองมีโฮมีหอก
มี ดาบแช่
แค่
พริกเกลือแช่งลงไปเพื่อเป็นการรักษาสัตยานให้ลงโทษแก่คนที่ไม่มีสัจผิดคำสาบานถ้าพูดในทางโลกคือไม่มีสัจจะ
ผิดคำสาบาน อืม
ในทางธรรมเขาเรียกว่าวาทกรรม
ไม่มีผล
วจีกรรม
มีผลไหมคะอาจารย์มีผล
มีผลดิ
มีผลอืม
มันตามไปกี่ชาติอาจารย์
คือ
ถ้าสัญญาอย่างเงี้ยมีตามไปกี่ชาติ
การ สัญญาอย่างนี้เหรอ
เอาสัญญาที่เป็นคำพิพัฒน์สัญญาที่ฐานอย่างเงี้ย
อำนาจกรรมจะลงโทษจนกว่าจะ สมน้ำสมเนื้อกับที่ได้สาบานไว้
โอ้โห
อำนาจกรรมจะลงโทษให้สมน้ำสมเนื้อ
นั่นแสดงว่าตามไปถึงชาติหน้าเลยเดี๋ยว
ตามแน่นอน
ตามใช่ไหม
ต้องลงโทษให้สมน้ำอาจจะลงโทษ
กี่ชาติเนี่ยตามไปกี่ชาติอาจารย์
อย่างน้อยต้องมี500 ชาติ
โอ้โห
500 ชาติต้องเป็นชาติที่มนุษย์เท่านั้นนะถ้าเป็นสัตว์คือไม่นับนะถ้าเธอไปเกิดมาเป็นสัตว์เขาไม่นับนะ
น้อยๆนะอย่างน้อยนะพี่
นับเป็นมนุษย์อ่ะ
ต้องเป็นมนุษย์เพราะเธอทำกรรมตอนเป็นมนุษย์ไง
แล้วไอ้พวกที่มันสาบานจะจงรักภักดีแล้วไม่จงรักภักดีแล้วผิดคำสาบานไม่กลัวเขามั้งเหรอ
ก็จะรับกรรมต้องรับกรรมมาเป็นมนุษย์
เนาะ
ต้องเกิดเป็นมนุษย์นะถ้าการเกิดเป็นมนุษย์ยากไหม
ยากมาก
แล้ววนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร
แล้วมึงต้องโดนอย่างนี้ด้วยโอ้โห
โอ้โห
แจ็คผิดไม่ใช่แจ็คพอตนะอาจารย์
เอ้า
ได้
แจ็คผิดนะ
ใช่ อานิสงส์จะขนาดไหน
ค่ะ
น่ากลัวนะ
ใช่